สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับถั่วลิสงอบเกลือนะครับตราทองการ์เด้นนะครับก็เพิ่งเคยสังเกตนะครับว่าเฮ้ยข้างหลังเนี่ยมันมีภาษาไทยใช่ไหมครับภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเฮ้ยมันก็ตามมาตรฐานนะครับแต่ตรงนี้จ้ามีภาษาอาหรับนะครับเฮ้ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้ส่งออกในเป็นประเทศอาหรับด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นของที่อินเตอร์มากๆนะครับเพราะว่าปกติของที่ขายในไทยแล้วก็มีภาษาไทยนะครับถ้าเกิดคุณเริ่มขายออกต่างประเทศได้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษครับไอ้นี่มีภาษาอาหรับด้วยจ้าเฮ้ยแสดงว่านี่ส่งทั่วโลกนะของไทยเดี๋ยวนี้ก็ไปไกลถึงทั่วโลกนะครับโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่เนี่ยครับเขาเขียนว่าเป็นถั่วลิสงนะครับ 95% นะครับน้ำมันปาล์มนะครับ 4% แล้วก็เกลือเสริมไอโอดีน 1% ถั่วลิสงอบเกลือเนี่ยมันมีเกลืออยู่ 1% โอเคครับเดี๋ยวชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างก็โอ้โหนี่ เพิ่งเคยสังเกตนะว่าเฮ้ย โอเคกลิ่นถั่วดีนะครับกลิ่นถั่วดีไม่มีกลิ่นหืนนะนี่จ้าก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดๆใช่ไหมครับแต่ถึงเวลาแกะมานะครับมันก็จะมีแบบครึ่งซี่ครึ่งซี่ครึ่งซี่นี่แหละก็เพิ่งรู้นะว่าของไทยบางอย่างนี่เฮ้ยมันขายเป็นแบบทั่วโลกเลยนะเพราะมีภาษาอาหรับด้วยแสดงว่าคุณต้องขายประเทศอาหรับด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองชิมนะครับว่า เอาตรงนะ อย่างแรกนะครับถั่วลิสงเขาเม็ดใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะดังนั้นเนี่ย แสดงว่า ในเรื่องของการคัดเกรดก็คัดเกรดดีแล้วก็ เนี่ยครับมีความกรอบกัดแล้วมีความกรอบ รสชาติ เขาบอกว่าอบเกลือก็จริงนะแต่นะครับ รสชาติเกลือไม่ค่อยเค็มนะครับอันนี้ก็คือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต่างประเทศได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นถั่วลิสงไทยครับแล้วอบเกลือเฮ้ยมันไม่มีความเค็มหน่อยนึงอันนี้ความเค็มออกมาน้อยมากนะครับแล้วก็ ถือว่าทำได้ดีอ่ะไม่มีกลิ่นหืนแล้วก็ในเรื่องความกรอบแล้วก็ความเม็ดใหญ่นะครับโอเคก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเงี้ยเหรอเขาถึงขายต่างประเทศได้ไงมีความกรอบนะครับแล้วความเค็มที่ นิดเดียวอ่ะไม่เค็มเยอะเกินไปเพราะเป็นเจ้าอื่นนะที่ขายของไทยอ่ะหัวเค็มๆนะครับก็คือรู้เลยว่าใส่เกลือแต่เนี้ยใส่เกลือน้อยมากครับ ถ้าเกิดไม่บอกก็อาจจะไม่รู้นะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่มีกลิ่นหืนนะครับมีกลิ่นของถั่วออกมาถั่วเม็ดใหญ่กรอบแล้วก็ไม่เค็มมากโอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้ครับกับเจ้านี้ครับโอเคครับต้องจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับเจ้าฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ